เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ airport นะคะ อยู่ที่ airport กำลังจะเดินทางเข้าเมือง เพราะว่าโรงแรมอยู่ใกล้ airport ค่ะ แล้วเราก็มาเจอนี่ รู้ได้ยังว่าอยู่ที่ไหนถ้าเกิดเราโชว์อันนี้ เจ้านี่เลย Stella Artois นะคะ เขาก็แบบนำเสนอ เห็นว่า here's a taste of Belgium and you're welcome เพราะว่าเบลเยียมเป็นที่ที่ทำเบียร์ Stella นะคะ ขอไปซื้อตั๋ว นั่งรถไฟเข้าเมืองก่อนนะ ก็คือสรุปเราซื้อทั้งขาไปและขากลับนะคะ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ 21.60 ยูโร อันนี้เป็นราคาไปกลับจาก airport เข้าเมือง Brussels Central นะคะ <laughs> เมื่อกี้ตกใจเพราะว่าบันไดเลื่อน ไม่เลื่อนนะเจ้า ก็เลยเดินลงเอาค่ะ และนี่ก็คือรถไฟ อะไรแล้วก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ รถไฟก็ว่างๆ วันนี้ก็มากับลูกเจี๊ยบชาวฟิลิปปินส์นะคะ Say hi to the camera. Hello. <laughs> ก็วันนี้ก็ให้เด็กๆพาไปเที่ยวบรัสเซลส์กัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า ในเมืองมีอะไรบ้างไม่ได้มานานอีกแล้ว ไม่ได้มามา5 ปีแล้วมั้ง เราต้องไปกินอะไรบ้างนะ Chocolate, waffles, mussels and beer. เย้ ออกมาจากรถไฟแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ Grand Place ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น <laughs> ลานกว้างที่เขามากัน คือมีรุ่นพี่เขาอาศัยอยู่ที่เนี่ยนะ แต่ว่าเขาไม่ว่างอ่ะ เออ เขาไม่ว่างมาเจอเพราะเขาทำงานเลิก4 ทุ่ม แล้วคือเรามาถึงตั้งแต่บ่ายๆไง เออ ก็เลยแบบอ้าวอดเจอเลยอุ้ย look at this Smurf โอ้ยเป็นแบบ โอ้ยเดินเดินอยู่แล้วก็เจอเป็น ผนัง Smurf ตกใจ โอ้ cute ใช่นะตอนแรกเห็นอันนี้ ตอนแรกเห็นอันนี้ค่ะ เนี่ยเราก็เลยแบบ เอ๊ะ อะไร เราเห็นในกล้องเราคือแบบ โอ๊ย Smurf อุ้ยไม่รู้เลยว่ามีใครรู้จักกับเจ้าตัวการ์ตูน Smurf นี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า BamBii เห็นตั้งแต่ตอน เด็กๆแล้วเป็นแบบ ตัวสีฟ้าๆคือพี่สาวดูตอนนั้นอะนะ เออ ก็คืออ่ะไม่ได้เจอรุ่นพี่แหละ เขาก็เลยแนะนำมาว่าเออที่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรให้แบบ เที่ยวเยอะขนาดนั้น ก็จะมีส่วนใหญ่เป็นแบบ park เป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยนั่ง chill ดื่มเราก็เลยจะไปที่ Grand Place กันนะคะ ก็เป็นลานกว้างแบบนี้จริงๆด้วยนะคะ เหมือน หลายๆยุโรปทั่วๆไปก็ เป็นลานกว้างๆแบบนี้ แล้วก็มีตึกที่ สวยงาม แต่แค่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ โอเค ในระหว่างที่เรากำลังรอ เจ้าลูกเจี๊ยบถ่ายรูปกันนะคะ เราก็จะมา ให้สาระความรู้ได้นิดหน่อยเกี่ยวกับที่นี่เมื่อกี้เราเรียกว่า Grand Place ซึ่งจริงๆแล้วมันอ่านว่ากรองปลาสนะคะ กรองปลาสเนี่ยก็เป็น ที่ที่ นักท่องเที่ยวมากันนะคะ ไม่ขาดสายเลย เพราะว่า สถาปัตยกรรมตึก รอบๆเนี้ย มันสวยงามแล้วก็ ดูมีคุณค่ามากคือรายละเอียดมันยิบย่อยมากเลย ถ้ามาดูจริงๆในแต่ละตึกแต่ละเสา แต่ละอิฐแต่ละปูน แล้วที่ที่จะต้องมาเยี่ยมก็คือ สถานที่แห่งนี้เลยก็คือ สถาน Brussels Town Hall นะคะ หรือศาลากลางของBrussels นะคะ ซึ่ง ด้านบนเนี้ยจะเป็นหอระฆัง ซึ่งมันสูงจน ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของบรัสเซลก็จะมองเห็นได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือแบบชิลเนาะนั่งพื้นแล้วนะนั่งเฝ้ากระเป๋าไม่มีอะไร ค่ะ ก็ตอนแรกเห็นคนเดินเข้าไปก็คิดว่า เป็นโบสถ์นะคะ เนี่ยแหละด้วยความที่เราไม่ทำการบ้าน ไม่ทำการบ้านแล้วหนึ่ง แล้วก็มาโดยที่ไม่คิดว่าจะได้ออกมาไง ก็ เดินไปด้วยทำการบ้านไปด้วยเผื่อที่จะได้พูดแบบมีสาระบ้าง สามารถเข้าไปชมได้นะคะ เพราะว่าเห็นคนเดินเข้าไปเหมือนกันแต่ว่า เราอาจจะไม่เข้า แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งที่ คนจะชอบมาที่นี่นะคะ ทุกคนต้องเคยได้ยินเนาะช็อกโกแลตเบลเยียม the waffles Belgian waffles เดี๋ยวเราจะไปหาร้านกินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดู แล้วก็ นี่เลย Manneken Pis เจ้าเด็กฉี่ เอาอีกแล้ว ชอบมีคนเข้ากล้อง เจ้าเด็กฉี่ ยืนฉี่ เคยเห็นนู่นตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ Economy ประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว เดี๋ยวจะแวะไปดูน้องอีกสักรอบ เย้ มาถึงแล้วนะคะ เราอยู่ที่ Manneken Pis Manneken Pis นะคะ เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อยยืนฉี่ คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่าทำไมเขาถึงสร้างเจ้าหนูตัวนี้ ขึ้นมา เพราะว่าบรัสเซลส์สมัยปี อย่าให้พูดเป็นตัวเลขเลยเดี๋ยวจะผิด 1,600 something นะคะ มีสงคราม แล้วทีนี้มันก็จะมีแบบว่าเขาวางระเบิดกันเป็นจุดๆ ตามจุดในเมืองเนาะ แล้ว เอาเป็นว่า ก็มีเจ้าหนูน้อยคนหนึ่งนะคะ เดินผ่าน ตรงที่เขาวางระเบิดอะเป็นแบบ จุดชนวนระเบิดที่กำลังทำงานอยู่ น้องเห็นเหมือนมันมีไฟอะน้องก็เลยไปยืนฉี่ แล้วทีเนี้ยชนวนระเบิดมันก็เลยดับ กลายเป็นว่า เขาก็คิดว่าแบบเป็นการแบบ save เมืองบรัสเซลไว้ค่ะ <laughs> เขาก็เลย สร้าง Manneken Pis ตัวนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของแสดงความกล้าหาญนะคะ ของเด็กว่าแบบ ยืนฉี่ ดับไฟชนวนระเบิดอ่ะ เอาดินึกออกไหมแล้วแบบเป็นเด็กตัวน้อย แต่คือก็ไปแบบไม่รู้ตาสีตาสาอะไร แล้วก็ ไปฉี่ใส่เอาง่ายๆนะคะ ก็เลยได้เป็นคุณน้อง Manneken Pis ตัวนี้ขึ้นมา Belgian waffles อันนี้เป็น สตรอเบอรี่ banana แล้วก็ราดช็อกโกแลต บน Belgian waffles นะคะ ราคา 10 ยูโร ก็ราคามันก็แพงตรงที่ว่ามันอยู่ หน้าหนูน้อยยืนฉี่พอดี แต่ก็นั่นแหละเพื่อเราจะ เราเอาความสะดวกก็กินเข้าไปมันอร่อยเหมือนกันแหละจริงๆแล้ว ยืนกินวอฟเฟิลหน้า Manneken Pis เรียบร้อยแล้ว เอาอีกแล้ว BamBii เธอก็กินของหวานก่อนที่จะกินข้าวอีกแล้วนะคะ บ๊ายบายน้องกัน บ๊ายบาย ทุกคนเชื่อไหมว่า ตอนนี้สภาพอย่างเงี้ยนะ นี่คือเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ 3 ทุ่ม เหมือน5 โมงเย็นที่ไทยเลย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปยังกรองปลาสอีกรอบ แล้วก็เดินผ่านไป เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไปร้านอาหารที่ รุ่นพี่ที่เขาอยู่ที่นี่เขาแนะนำมาให้ไปทานที่มีหอย mussels นะคะ Belgian mussels แล้วก็เป็นพวกซีฟู้ด ชื่อร้านว่า Chez Leon ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ลองดูกัน โอ้โห เดินมาถึงจุดที่ร้านอาหารอยู่นะคะ แล้วก็ตกใจ เพราะว่า ดูคิว ดูคิว ด้วยความที่ว่าตอนนี้มัน3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ มันเป็น dinner time นะคะ แล้วร้านนี้ก็คงจะดังมาก เพราะว่ามันเขียนว่า since 1893 Chez Leon อ่านว่า Chez Leon หรือเปล่า มาดูกันว่าเราจะได้กินที่นี่หรือเราจะไปที่อื่น เย้ได้เข้ามาในร้านแล้ว ตอนแรกเห็นคิวยาวแต่ว่า เข้ามาในร้านเร็วอยู่นะคะ รอประมาณไม่ถึง5 นาทีเรียกเข้าร้านแล้ว ดูเมนูกันดีกว่า นี่เลยก็ต้องเป็นอันนี้ mussels 18.75 เองนะคะ มาพร้อมกับ fries แล้วก็เบียร์หนึ่งแก้ว แต่ถามคุณป้าข้างๆ เขากิน mussel เสร็จแล้วก็เลยถามเขาว่าอร่อยไหม โอ้ เขาบอกอร่อยเลยสั่งเลย อูอูตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้ว อิ่มหอยแมงภู่เป็นหนึ่งถัง 500 กรัมนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่อิ่มโห ตอนนี้ก็คืออยากกลิ้งกลับโรงแรม ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม 4 ทุ่มนิดๆ แล้วดูฟ้าก็ยังสว่าง ยังไม่มืดสนิทเลย คนก็ยังออกมาหาของกินบาร์แล้วก็มีแข่งบอล sport bar ก็คนจะมานั่งดูบอลกันนะคะ มีน้องเขาอยากไป straight มีน้องเขาก็ยังอยากเดินไปที่เป็นชื่อว่า Galleria of Saint Hubert ซึ่ง <coughs> อันนี้ BamBii ก็ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรแต่ว่า ลองไปดูยังมีเวลาอีกนิดนึงก่อนที่เราจะต้องกลับโรงแรมกันนะคะ
Open there. That's the famous there.
Sure. อ๋อเหรอ
That one.
อ๋อ
Delirium Cafe.
อ๋อ เราเจอที่ที่เราต้องการจะมาอีกที่หนึ่งก็คือว่ามันชื่อว่า Delirium Village นี่นะคะ เจอทางเข้าพอดี มันคือเขามีชื่อเสียงแบบ น่าจะลง Guinness Book เรื่องที่แบบว่ามีเบียร์ให้ดื่มเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยน้องหมา ที่นี่ก็คือเป็นสวรรค์ของคนรักเบียร์คราฟต์เบียร์ทั้งนั้น แล้วก็น่าจะมีให้เลือกแบบเป็นร้อยอ่ะ มันใหญ่มาก มันเป็น village เลยจริงๆนะคะ คือ Delirium Village มีเป็น craft beer ให้เลือกดื่ม น่าจะอยู่ใน Guinness Book ด้วยตามที่น้องคนข้างหลังนี้เขาบอกไว้ น่าสนใจแต่ว่าคงไม่ใช่วันนี้นะ ตอนนี้คืออาจจะปิดแล้ว แล้วเราก็มาถึงที่ที่น้องเขาอยากมานะคะ เขาเรียกว่า Galleria สักอย่าง เป็น Galleria Saint Hubert มันน่าจะเป็นคล้ายๆที่แหล่งช้อปปิ้งแหล่งหนึ่งนะคะ ก็คือร้านส่วนใหญ่ก็ปิดหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ร้านดูแนวแนวอยู่เหมือนกันนะ แบบ art everything is like art แบบ เออศิลปะแล้วมีร้านช็อกโกแลตนะคะ ร้านช็อกโกแลต เมื่อกี้เออลืมบอกว่าได้ชิมช็อกโกแลตอยู่ร้านหนึ่ง truffle chocolate อร่อยมาก ห้ามใจไม่อยู่กับช็อกโกแลตนี่ it's my weakness เป็นแบบว่า I can't say no to chocolate ใครให้มาก็คือกินของโปรด So guys, how do you feel your first time in Brussels?
We're so happy, excited, and we had a very nice
Guys, be sincere. <laughs> ตอนนี้เราก็ เดินอืดๆหา สถานีรถไฟ Belgium Central no Brussels ไม่เบลเยียมหลายรอบนะ Brussels Central นะคะ เพื่อที่จะนั่งรถไฟกลับไป Airport เพื่อไปพักผ่อนได้แล้วมั้งเนาะตื่นมาครบจะ 24 ชั่วโมงละ อ๋อ this is cool at night ตอนกลางคืนสวยจุง มาถึงสถานีรถไฟแล้ว ก็เดี๋ยวจะต้องนั่งรถไฟกลับประมาณ 20 นาที เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะ นั่งรถไฟกลับโรงแรมกันแล้วนะ รถไฟกำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะ เราเจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย